เยอะเยอะ ว้าวทุกคนดู สายปลาหมึกต้องแบบ ล่าสุดติไปเจอของใหม่อีกแล้วครับน่ากินมากเขาชื่อว่าหมึกต้มหวานทุกคนติไม่เคยกินนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าด้านในเขาจะเป็นยังไงแล้วเขาบอกว่ามันมีไข่ด้วยทุกคนแบบเป็นหมึกตัวตัวแล้ว โอ้ my god ทุกคน อืมไม่มีกลิ่นเหม็นนะ แเป็นหมึกตัวๆแบบนี้เลยครับทุกคน หุย หุยใครชอบปลาหมึกนี้แบบห้ามพลาดเลยตีแบบกลืนน้ำลายแล้วไปต้มกันครับใส่กระทะลงไปเลยทั้งหมดเลยครับหุยได้เยอะนะเนี่ย ในเซ็ตเขาก็จะมีน้ำจิ้มแซ่บมาให้นะครับนะครับแล้วก็ทำการนี่ใส่ลงไปในไฟแบบแบบดูน่าจะมีความแบบหวานหวานหอมหอมมันมันหนึบหนึบปลาหมึกอะครับ หุยกลุ่นๆเลยเธอข้าวสวยพร้อม อุ้ยทุกคนน้ำจิ้มดูเข้มข้นนะครับแต่ก่อนอื่นขอดูพระเอกของเราก่อนควันแบบ กุนๆอืม อร่อยอ่ะมันออกหวานหวานเยอะเยอะเยอะ ว้าวทุกคนดู เนื้อไข่แน่นๆเน้นๆโอ้ my god โอ้ my god คุ้มมาก หวานไม่เหนียว เอาน้ำต้มหวานราดข้าวเนี่ยทุกคน เนี่ยแค่เนี้ยสายปลาหมึกต้องแบบ อืม อร่อยมาก โอ้ยไข่ทะลัก มาซีฟู้ดซีฟู้ดเธอครับกินหมึกกับเราไหมครับ หมึกต้มหวานครับทุกคนอุ่นมากุนๆเลย ซีฟู้ดมีความเปรี้ยวนำ โคตรอร่อยอ่ะ แค่สองร้อยกว่าบาททุกคนใครมีงบซื้อตามเลยคุ้มมากเซตนี้อร่อย